โอ้รถแรงครับรถแรงครับโอ้ นี่รถแรงแต่แพ้ครับ สีมีสุข
150พอของตะเกินน่ะ
อันนี้ตะแพ้ครับ คนดังในตำนานครับวันเลย
ของตะเกิน150อ่ะ ของตะเกินน่ะ150อ่ะ
ดังมาครับ
โอ้ทำ200พุ่นละเว้ย
แมนเคยเห็นอยู่
โอ้ยใหญ่ย้ำใหญ่
มันไล่ๆอ่ะ
แมน
ปะปงไปไหนวะปะปง
เป็นเรียนแม่นเรียนเขาค้านน้ำเขาเจ้าวะ
บ่ ไอ้มันใส่สีเงาๆยังไง
แมน
บอกคนขับบอกไว้
ใส่รถดินบ่หนักดอก
ดินเบาว่ะ
มันบ่หนักแต่ว่ามันแก่นมาครับเนี่ย
บ่นี่บ่หนักเลย บ่คือดินนั่นดินนั่นอยู่บ้านโอ้ย
โอ้ยมันก็เปียกเนาะฮะ
ต่างกันเลย
บ่นักใส่ไปรถ
ตอนแรกไปมัดจำรุ่นนี้แหละก็เลยปล่อยมันบ่ออกทัน
ยางมันบวมอยู่เส้นหนึ่ง
คือดิบอกเลย
บวมแล้วน้อยยาง
กระทะเอาไปพาดเลยเนี่ยคือสิ่งนี้เหรอ
นะ
แน
เรื่องยางด้วยมีบ่น่ะ
่
ในสาขามีอยู่ขั้นเดียวอ่ะ
แม่นอยู่เรเดียน
ในนี้มันยางเนี่ยเนี่ยขอบ18เนี่ยน่ะ
18บ่ เดี๋ยวฮัลโหลโทรศัพท์อยู่ โอ้แต่กี้มันเป็นอยู่ทางในหล่อมันเลยอยู่ทางในมันเลยพาออกมาโอ้
หัวมันใหญ่หัวใหญ่หล่อมันหัวมันใหญ่
แม่น
บาดนี้ใส่เอามานี่เขาควงเว้ย อีกตรงเลย เพราะว่าหล่อมันห่างออกมาแต่ก่อนนี่เขาไป
ครับ แต่กี้มันแคบ
ช่วยมึง
<laughs> มันแถ
มันแถ
พอดินทรายนี่แถเลยดิ
มันอยู่พี่น้อง
มันกว้าง
อันนี้มันควงมันรับแล้ว
อันนี้อาเซียครับอาเซียครับแต่ว่าขาดจังน้อยครับเสียครับ <laughs> เสียขาดจังน้อยครับวันนี้ครับ <coughs> น้ำกันกัดอันคือน้ำกันกัดคือผู้สาวฉีกนี่
น้ำกัน
น้ำกันดิ
ไปเฮ็ดแบตเตอรี่ยกออกมาเมื่อใดพูดแบบขาดต้องกินอย่างเดียว
นี่ปลาแพ้ครับ นี่รถคันใหม่ครับคันเก่านี่ปล่อยแล้วครับ30 ล้อแล้วครับคันเก่าครับ พาไปเที่ยวอย่างดีครับเดี๋ยวแก้กับเพื่อนครับวันนี้ <laughs> ใส่ของมาได้เนาะ
ไปกับพวกไปอ่างกีฬาวิ่งเข้าเฉยแล้วเขาไม่ได้เรียนกลับเลยวะ
โอ้มันกว้างทางกันหลาย
คันมันไงเนาะ คันเก่าไหมแต่ว่าแห้งคันนั้นโอ้
โอ้คันนั้นน่ะคันฮีโร่น่ะ
แอน แอนคันไงน่ะ
โอ้ยก็ซ้ำสิ น้อง 10 ล้อเนาะ
โอ้ อันชีพนั่นน่ะยอดเลย400,000 กว่ามันเนี่ยน่ะ ยกล้อนะปู้ไปมาเดียวเนาะ คุยโทรศัพท์อยู่ครับ อ่ะรถทีมงาน โคกรามบระบือมาครับ นี่กำลังสันเขาครับ
เวลาคันนี้ละ เรียนแล้ว
อันนี้ก็4385กันที่หมอนั่นดิ มันมีสองคันนี้ของกามกับพวกนี้เดียวกันเลย มันต้องเขียนกาพร้อม
เขียนจ้า เดี๋ยวข้างหน้าพร้อม
เมื่อฟิล์มเขียวไหมพ่นนอนมาเนี่ย <laughs> อันนี้รถ12ราศีครับ จะหน่อยมีเวลาเห็ดคันสีสมให้มันสมกว่านี้จังไหมอันนี้มันจางแล้ว ติ๊ก
มันเป็นสีนี่
เจ้อันนี้สีเดิมนะ
สีกันสนิม
โอ
กันน้ำมันเบรกความนี่แหละ
้ อ๋อ
เบรกไม่ได้กินมันได้เนี่ย
ป้ามาเฮ็ดเอาจ้ะนี่
แม่น
โอ้ นี่ป๋าแพ้ครับคนดังในตำนานครับ เดี๋ยวนี้ตำนานไม่ห่างหายครับกลับมา รุยอีกครั้งครับ เศรษฐกิจบ่ดีมาปลาช่วงนี้ เศรษฐกิจบ่ดีเลยออกมาหาเงินอีกเอา รถแรงอยู่แล้วครับ แน่น่ะ รถอะ ฟานาเพาครับนะครับเป็นไหนไอ้ แน่นั้นนะวะมันมีผักเลย <laughs> มันต้องมีผักครับ12ราศีครับรถครับ เบอร์สารคามมีคันเดียวครับ มันคือหมูครับ แล้วก็ไม่มีใครเหมือนครับ อันนี้กินเขาไว้พร้อมครับ ยำจั่วๆครับ <laughs> อย่าเขียนนะล่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งครับของแมคโครครับ ดินหน้าทรายครับ แต่ว่าข้างล่างนี่ได้ดินดีมากครับ แป๊บเดียวเจอดินแข็งนะครับโอ้สบายเลยครับงานเหมาเราครับ ข้างล่างเป็นดินแข็งครับแป๊บเดียว นี่ ได้ดินดีมากครับนี่เพราะว่ามันอยู่บนน้ำมัน อยู่ด้านบนครับ แต่ว่าทางล่างนี่ไว้เละบ่ครับน้องหันก้นหม้อเขาได้กับทางนั้นครับ แก่นครับ โอ้โหมันแดง ทีมงานกำลังทยอยมาครับ โอ้โห เจอดินแข็งแล้ว วันละ100 กว่าเที่ยวครับสบายๆครับรถเยอะครับ นี่บูมานพิเศษครับ โอ้โหแท็กยกเลยวะเจอดินแข็งครับ ดินแบบนี้ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับ อัด เต็มกล่องได้สบายๆครับ ทีมงานบอกว่าอัดเลยครับดินไม่หนักเท่าไหร่ครับ ได้อยู่ วิ่งได้สบายๆครับ
เอาแลนแลนก้อนถือว่าเอาไป
ไปกับไปเทศแถวนี้ก็ไปพุ่นเลย จอใส่พอประมาณครับ บ่ขาดรถครับ โอ้มีหางพร้อม รถบริษัทครับ วันนี้หัวหน้าซีหมอกโซโร่ครับ กำลังทยอยกันเข้ามาครับ อยู่ไฮอยู่หน้าคือก็ครับพี่น้องวันนี้ บรรยากาศร่มรื่นครับห้องใหม่ไรครับ